สวัสดีครับ เอ่อกับผมนายศิริกรสุคนทีนะครับ อยู่ทีม service บริษัท Color Global นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเปลี่ยน Comport เพื่อเชื่อมต่อโปรแกรม Universal นะครับทำไมต้องเปลี่ยน Comport อ่าเนื่องจากตัวซอฟต์แวร์ Universal เนี่ย จะสามารถเชื่อมต่อเซนเซอร์ได้แค่ Comport หนึ่งถึงสี่ นะครับ กรณีนี้คือกรณีที่ลูกค้าเชื่อมต่อพอร์ตแล้วไม่ใช่ Comport หนึ่งถึงสี่ ให้ทำการเปลี่ยน Comport ใหม่ให้เป็น หนึ่งถึงสี่ ก่อน ถึงจะทำการเชื่อมต่อตัวเครื่องกับซอฟต์แวร์นะครับ โดยมีขั้นตอนการเปลี่ยนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ตัว This พี ซี หรือ My Computer นะครับ และให้เลือกหัวข้อ Manage พอหน้าต่างขึ้นดังรูปนะครับ ให้ทำการเลือกไปที่ Device Manager นะครับ และเลือกมาที่ตัว Port นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างดังรูปนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าพอร์ตไหนเป็นพอร์ตที่เชื่อมต่อกับเครื่องวัดสีนะครับ ให้ทำการถอด ยู เอส บี ที่ตัวเครื่องออกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ COM port หก และ เจ็ด นะครับ และทำการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เข้าไป จะเห็นได้ว่ามีตัว COM port สิบ เพิ่มมานะครับ อันนี้ตัว COM port สิบ ของผมเนี่ย จะเชื่อมต่อกับเครื่องวัดสีอยู่นะครับ อ่า โดยซอฟต์แวร์ Universal อันเนี้ย เครื่องจะสามารถเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ได้แค่ COM port ที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ อ่า วิธีขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเมื่อรู้ COM port ของเครื่องที่จะเชื่อมแล้ว ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วเลือก Property เลือกมาที่ตัว Port Setting นะครับ พอได้หน้าต่างดังรูปให้เลือก Advanced พอถึงหน้าต่างนี้นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนจาก COM port ปัจจุบันของลูกค้านะครับ ให้เปลี่ยนได้แค่ตัว หนึ่งถึงสี่ นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว COM หนึ่งนะครับ กดโอเคไปเลย จะเห็นได้ว่านะครับ หน้าจอมีการ refresh นะครับ เปลี่ยนจาก COM port สิบ เป็น COM หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อย อันนี้ให้เราทำการเข้าโปรแกรม Universal แล้วก็เชื่อมต่อเครื่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ